สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้พาบุกโซนช่างนะคะ มีรถเข้าใหม่หลาย ๆ คันที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่ที่รอการทำการชงนะคะ ให้พร้อมขายนั่นเองนะคะ สภาพโครงสร้างรถเดิมทั้งหมดแน่นอนนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ แล้วรถของเรานะคะที่คัดรถเกรด A มาก็จะเป็นรถส่วนใหญ่จะเป็นรถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆราคาพิเศษนะคะ แล้วมีประวัติการเช็คศูนย์ทุกคันนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ วันนี้อยู่ในโซนช่างนะคะ จะพาชมรถแต่ละคัน จะมีคันไหนที่น่าสนใจหรือลูกค้าหาใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีรถที่น่าสนใจนะคะ เกดจะพาดูแต่ละคันนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถ 7 ที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ เป็นตัว 1.5V เซียนต้านั่นเองนะคะ ปี 2021 นะคะ กับราคา 559,000 บาทนะคะ ได้เป็น 7 ที่นั่งนะคะ 7 ที่นั่งได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 เป็นปลายถึงหมื่นกลมๆนะคะ รายได้ 20,000 บาทออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นตัว Toyota Altis หน้าโฉม Minor Change นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 379,000 บาทนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ จะได้แต่รถดีๆ แบบนี้ไปใช้งานกันนะคะ หลังการขายก็มีwarranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ มาดูคันนี้กันต่อนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น All New แล้วนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 คันนี้ 479,000 บาทเองนะคะ แล้วจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ 8,400 ประมาณนี้นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งที่มีความอึดถึกทนนะ เก๋แนะนำเลยนะคะ ใช้อันติสใช้กันยาวๆเป็นล้านกิโลได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ อาจจะไม่ได้เปิดด้านในให้ดูนะคะ เพราะว่ารถล็อกอยู่นะคะ ท่านไหนสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักเก๋มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์คุยกันได้นะคะ มาดูอีกคันที่น่าสนใจมากๆนะคะ คันนี้พิเศษเลย แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วย ใครที่อยากได้รถเก๋งด้านในคุมโทนสีดำนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2020 ราคา 459,000 บาทเท่านั้น คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่170,000นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มั่นใจได้เลย คันนี้คุมโทนด้านในได้เบาะหนังสีดำด้วยนะคะ ใครสนใจสีขาวคันนี้นะคะ ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษกว่าเพื่อนเลย 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าได้รถดีๆ โครงสร้างเดิมๆด้วยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็น Camry นะคะ Toyota Camry นะคะ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเช่นกันสำหรับเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าหากันเยอะ นี่นะคะ รูปลักษณ์คือเป็นรูปโฉมนะคะ รูปโฉมที่ยอดนิยมมากๆนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2020 ไมล์การใช้งาน 70,000 เอง แล้วราคาพิเศษด้วยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 719,000 บาทนะ ราคาดีมากนะคะ ปกติขายอยู่ที่ประมาณ 759,000 บาท วันนี้ลูกค้าขายซื้อในราคาแค่ 719,000 บาทเท่านั้น แถมเลขไมล์ไม่ข้ามแสน เลขไมล์70,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ ทักมาหาเกได้เลยสุดคุ้มที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าราคาดีมากๆ 719,000 บาทเท่านั้น ได้รถโครงสร้างเดิม warranty ศูนย์ warranty ของเพชรยนต์ก็มีให้หลังการขายนะคะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมดนะคะ เก๋ก็จะพาดูรูปลักษณ์แล้วก็เป็นราคานะคะ คันไหนที่มีราคาเดี๋ยวเก๋พาดูเลยนะคะ ท่านไหนสนใจหรือหารถใช้งานอยู่นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ มาดูรถเข้าใหม่กันนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นรุ่น All New 1.8 นะคะ Hybrid Smart ราคาดีเช่นกันคันนี้ 519,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้น รายได้อยู่ที่ 18,000 ถึง 20,000 ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ คันนี้ 519,000 มาพร้อมกับระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ถ้าสนใจแจ้งกันได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตัว Honda นะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ราคาเดี๋ยวเกอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ Honda คันนี้นะคะ รูปลักษณ์แบบให้ความสปอร์ตสปอร์ตนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆคันนี้นะคะ คันนี้น่าจะเป็นตัว Accord Civic นะคะ ขอโทษทีนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda Civic เครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ ราคาเดี๋ยวเก๋อัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าได้รถดีราคาพิเศษกันแน่นอนนะคะ มาดูอันตีสหน้าโฉม minor change อีกคันหนึ่ง คันนี้นะคะ หน้าโฉม minor change นี่เลย นะคะ ประหยัดอีกแล้วนะคะ กับราคานะ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่หารถใช้งานเครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ ใช้กันยาวๆนะคะ แล้วหน้าโฉมนี้นะคะ ยอดนิยมไม่เคยล้าสมัยต้องพูดอย่างนี้ไม่เคยเชยแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะหน้าโฉมที่ขายดีมากๆ คันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ด้วยนะคะ แต่เลขไมล์อาจจะสูงหน่อย แต่มีการเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะราคา 379,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเกได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะ แล้วก็รถแต่ละคันนะคะ อย่างที่แจ้งคือคัดเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Mazda นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นแฮชแบ็กนะคะ Mazda คันนี้นะเป็นรุ่น 1.3 SP Hatchback ปี 2022 ไมล์การใช้งาน 18,000 กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วราคาอยู่ที่ 439,000 บาท ได้อีโคคาร์ที่มีความประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งนะคะ ประหยัดถึง 23.3 โลลิตรเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แจ้งกันได้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะคะ 439,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ นี่โอ้โห รถสวยมาก นี่เป็นโซนรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็รอทำการชงให้พร้อมขายนั่นเองนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ คันนี้นะคะ Toyota Yaris ใครหาอยู่นะคะ เป็นรุ่น 1.2 Sport ปี 2022 ไมล์ 50,000 กับราคา 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะคะ ใครอยากได้รถเก๋งสีขาวนะคะ คันนี้จะเป็นทรงซีดานนะคะ เป็นรถเก๋งทรงซีดาน a t i v นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะปรึกษาเกได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกรถ หรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม แจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูรถ 5 ประตูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ รถ 5 ประตูนี่นะคะ จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ 419,000 บาทกับไมล์การใช้งาน 30,000 นะคะ เลขไมล์ 39,000 รถปี 2022 นี่นะคะ รถปี 2022 ให้ความเท่มากๆนะคะ ใครสนใจหารถใช้งานอยู่นะคะ ประหยัดน้ำมัน 23.3 โลลิตร ใช้ยาริสได้เลย ขายดีมาก ๆ เลยสำหรับ Toyota นะคะมาดูกันต่อฝั่งนี้สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Honda นะคะเป็นรุ่น HRV นะคะ เป็น HRV 1.5 EL นะคะ ปี 2022 779,000 บาทนะ คันนี้นะคะ 779,000 บาท โอ้โห ได้รูปลักษณ์แบบโฉมใหม่เลยนะคะ แล้วได้รถปี 2022 ไมล์ 40,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้นะคะ HRV ซึ่งเป็น HEV นะคะ เกณฑ์แนะนำเลยนะ คันนี้ราคาสุดพิเศษมากๆ 779,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจปรึกษาเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงก็สามารถมาชมรถได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเอง นี่จะเป็นโซนรถเข้าใหม่นะคะ เป็นโซนรถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลย Toyota Vios ก็มีนะ คันนี้สีเทาดำนะคะ น่าจะเป็นรุ่นมิดนะคะ เป็น Vios 1.5 มิดนั่นเองนะคะ ราคาเดี๋ยวเกอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคันนี้ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ จะเป็น Toyota Yaris a t i v นะคะ คันนี้รถใหม่ด้วยนะ คันนี้นะคะ ใครสนใจสีดำคันนี้เดี๋ยวเกแจ้งราคาไปนะคะ เพราะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ แต่ให้ดูว่ารถเข้าใหม่ของเราเป็นสภาพแบบไหนนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใด ๆ แน่นอนนะคะ รอปรับสภาพรอเก็บงานเพื่อให้พร้อมขายอยู่นะคะมาดูอันติสสีดำคันนี้บ้าง ใครหาอยู่อยากได้รถที่มีความอึดถึกทนและความเท่นะคะ สีดำคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นรุ่น 1.8 GR Sport นะคะ รถปี 2019 กับราคา 549,000 บาท ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่150,000 ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมรถ ทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ให้ความเท่มากๆ ซึ่งเขาเป็นรุ่น GR Sport นะคะ นี่ให้ดูด้านหลัง โอ้โห ให้ความเท่มากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับมาดูห้องเครื่องยนต์กันได้นะคะ แล้วเรามีนะคะช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะ มีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทออกให้นะคะ ส่วนในเรื่องของใบเซอร์นะคะ มีบริษัทนอกมาตรวจรถให้นั่นเองนะคะ มาดู Toyota Camry กันต่อนะคะครั้งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น Camry ที่มีเข้ามาใหม่นะคะ แล้วคันนี้ก็ราคาพิเศษด้วย 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว 2.5G นะคะ ปี 19 ไมล์การใช้งานนะคะอยู่ที่120,000นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ได้ตัวซันรูฟมาด้วย ได้เป็นรุ่น 2.5G ขนาดเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้คันไหนรุ่นไหนนะคะ ปรึกษากันได้เลยนะคะ ที่นี่มีรถเลือกให้เลือกเยอะมาก รวมกันนะคะ 3 สาขาจะมีประมาณเกือบ 500 เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เราปรับสภาพให้พร้อมขายนั่นเอง บางคันนะคะก็จะทำแบบนี้เลยให้เห็นกันชัดๆ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าเราทำชงรถให้พร้อมขายนะคะ ก็จะเก็บรายละเอียดรถแบบนี้นะคะ คงเราจะเน้นโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะมาดูคันนี้อันติสสีขาวใครหาอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2021 ไมล์130,000ราคา 519,000 บาท รถปีใหม่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มีรถปีใหม่เข้ามานะคะ จะเป็นตัว 1.6G นะคะ ใครหาอยู่รถเก๋งสำหรับการใช้งานนะคะ เกณฑ์แนะนำเลย อึดถึกทนใช้กันยาวๆเป็นล้านกิโลแน่นอนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นอันติสหน้าโฉม minor change นะคะ หน้าโฉม minor change ราคาประหยัดประหยัดนะ คันนี้ปี 19 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 นะคะ ผ่อน 6,000 กว่าบาท 6,800 ประมาณนี้เลย เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 เท่านั้นนะคะ ถือว่าได้ดอกเบี้ยดีมากๆนะคะ ได้ดอกเบี้ยดีมากๆสำหรับรถยนต์มือสองนะคะ แล้วที่นี่มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่ง ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Mazda 2 ทรงซีดานนะคะ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาท จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 ปลายๆนะคะ 5,500 ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน แนะนำใช้ Mazda 2 เลยนะคะ มีหลายๆ คันด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่สีขาวนะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ขายดีด้วยนะคะมาดูฝั่งนี้จะเป็น Honda นะคะ เป็น Honda HRV นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น 1.8 EL นะคะ รถปี 2017 กับราคา 459,000 บาท นี่นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเช่นกันนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ ขายดีทุกรุ่นนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะหนึ่งนะคะ เราคัดรถเกรด A ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย เพราะรถของเรานะคะ ตรวจสอบมาเรียบร้อย แล้วก่อนรับรถนะคะ เราทำสปาด้านนอกด้านในให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นอีกคันหนึ่งนะคะเพิ่งเข้ามาแต่ติดจองแล้วนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยแต่ติดจองเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีหลาย ๆ คันที่ลูกค้าจองออนไลน์มา ยังไม่เห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ ก็จะติดจองไปแล้วนะคะมาดูคันนี้ 1.8 สปอร์ตสำหรับอันติสนะคะ ปี 2022 ราคา 639,000 บาท นี่นะคะตัว 1.8 นะคะ ซึ่งเป็นตัวสปอร์ต แม็กมีให้นะคะ เป็นรถที่เท่มากๆ เป็นรถน้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ น้องๆ ป้ายแดงได้เลยนะอ่ะต้องบอกว่าน้องๆ แคมรี่นะคะ น้องๆ แคมรี่ได้เลย ใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถเก๋งหรือรถกระบะ รถ7ที่นั่ง รถ5ที่นั่ง รถ5ประตูนะคะ มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้เก๋ก็พาบุกนะคะ โซนรถเข้าใหม่กันนะคะ จะเป็นอยู่ในโซนช่างนะคะ เพื่อเตรียมให้พร้อมขายนั่นเองนะคะ สภาพที่เรานำเข้ามานะคะ จะไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ มีแต่คัดรถเกรด A ให้ลูกค้านะคะ ซื้อรถยนต์มือสองบางที ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพชรยนต์เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ มีความน่าเชื่อถือลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ บางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลยนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อแบบออนไลน์มานั่นเองนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเกได้ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะคะ สามารถทักเกที่เบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์ด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือมาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ กับบริษัทเพชรยนต์นะคะ เกตประจำอยู่ที่นี่เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวรถของเก๋ในคลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ